พอผลออกมามันเป็นตามคาด
ครับ
ก็คือเป็นเนื้อร้ายก็คือเป็นมะเร็งนั่นแหละ นะครับแล้วก็คิดประดิษฐ์ในตัวนี้ขึ้นมาตัวแรกก็คือผ้า support belt
เราสู้กับโรคมะเร็งเนี่ยได้ยังไง
คือ เราไม่ยอมตายอะพูดง่ายๆ
บุคคลคนนี้เป็นโรคมะเร็ง แต่ว่าใช้เวลาที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งเนี่ยมาพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ ที่ทำให้ คนไข้โรคมะเร็งเนี่ยนำไปใช้แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับโรคมะเร็งลำไส้ได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวพบกับเขาเลยครับ สวัสดีครับคุณสมบัติครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ช่วยเล่า เรื่องราวของคุณสมบัติให้ฟังหน่อย
ทุกครั้งที่ถ่ายเลยนะครับมีเลือดสดๆนะฮะปนกับในอุจจาระออกมาถ่ายออกมามันเป็นริบๆแบนๆนะฮะ แล้วตรงช่วงเย็นๆก็มีอาการไข้ต่ำๆทุกวันเลยนะฮะก็ได้ไปหาหมอในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะหมอก็ใช้ ถุงมือทา
อืม
KY เจลนะก็
อืม
ล้วงเข้าไป หมอบอกเจอ ก้อนมันอยู่ประมาณสัก 7-8 เซนนะ
อืม
ก็ไปปลายสุดนิ้วของหมอแล้วนะหมอก็ใช้นิ้วกลางนะฮะแล้วก็ไปสุดนิ้วหมอ
ครับ
หมอว่า ก็คงเป็นริดสีดวง
ครับ
นะครับก็ให้ยาเหน็บ กับยากินมานะครับแล้วก็เที่ยวหน้าหมอก็บอกว่านัดมาอีกทีนึงเอาอุจจาระมาด้วย
อืม
นะฮะ ก็มาเพื่อมาตรวจอุจจาระ
ครับ
แต่ก็หมอก็ให้ยาเหน็บยากินมาเหมือนเดิมตอนนี้ให้เป็นเดือนๆเลยฮะ
ครับ อืม
มันก็เป็นหายๆอย่างนี้มาตลอดเกือบปี แล้วก็น้ำหนักก็ลดลงเลยย้ายโรงพยาบาล
อืม
ไปโรงพยาบาลอีกแห่งนึงใกล้ๆกันนะครับ
ครับ
ก็ หมออาจารย์หมอท่านนี้ก็ส่งไปเจาะเลือดนะครับตรวจค่ามะเร็งนะฮะแล้วก็
ครับ
ไปทำ CT สแกน
ครับ
ครับ หมอก็ บอกว่าอ้าวนัดส่องกล้อง หลังจากนั้นเราก็ไป search ใน คุณครู
Google
<laughs> กับ เรื่องว่าเอ๊ะไอ้พฤติกรรมเนี้ยที่มันเป็นแบบนี้ มันเข้าข่ายอะไร
ครับ
ก็รู้พอเราๆแล้วว่า คงเป็นมะเร็งแน่ๆเลยนะฮะ
อืม
ก็ประมาณ7 วันนะรู้ผล
อืม
ช่วงนั้นก็มีทั้งพี่ทั้งน้องลูกเมียไปครบเลย
ครับ
ไปเป็นกองเชียร์แต่เราเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ อ่า
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราทำใจตั้งแต่แรกแล้วว่ามันอาจจะเป็นนะ
ครับ อืม
ช่วงนั้นทำใจแล้วล่ะ หมอก็ให้นัดหมอนัดผ่าตัด ตอนนั้นก็ เตรียมทำใจแล้วล่ะก่อนผ่าตัดหมอก็จะเล่าให้ฟังว่าคุณสมบัติ มัน อาจจะต้องยกทวารคือผ่าลำไส้มันต้องยกทวารมาที่หน้าท้องเปลี่ยน
อ่า คือถ่ายเอง
การถ่ายทางเดิมอะ ทางก้นอะ
ทางก้นไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้แล้ว อาจจะมายกไว้หน้าท้องชั่วคราว
ไม่ถ่ายออกหน้าท้องครับ
นะหรือถาวรก็ได้ขึ้นอยู่ตำแหน่ง แต่ผมก็เป็นห่วงภาพลักษณ์นะผมบอกอาจารย์ ช่วยผมหน่อยเถอะว่าทำยังไงก็แล้วแต่นะให้เก็บก้นไว้
อืม
หลังจากนั้นประมาณสัก เกือบปีอะนะฮะ ลำไส้มันเกิดรั่ว
รั่ว
รั่วจากการเกิดจากการฉายแสงนะครับ
อืมครับ
มันก็โดนลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะฮะ ตัดทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ออกไป ก็เหลืออย่างละ3 ฟุตลำไส้เล็กจาก21 ฟุตนั้นเหลือ3
คือลำไส้สั้นลง
สั้นลงนะครับลำไส้ใหญ่ก็เหลือ3
ใช่ไหมครับ
ฟุต ก็เหมือนนกน่ะกินก็ถ่ายออกมาเร็วอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นแหละ ก็ ยกมาไว้ที่หน้าท้อง
อีกรอบหนึ่ง
ที่อีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึง ก็ความเป็นห่วงภาพลักษณ์อ่ะเราอยากทำงานเราอยากแต่งตัวแบบนี้
อืม ครับ
ทำยังไง ก็เลยขอคุณหมอบอกหมอ
ครับ
ผมขอเถอะ ขอเก็บไปทางก้นเหมือนเดิม
อืม
หมอเตือนเลยนะว่าถ่ายบ่อยนะคุณสมบัตินะผมบอกไม่เป็นไร หมอบอกว่าลำไส้มันอาจจะปรับตัวได้นะมันก็ค่อยปรับนะอาจจะเป็นปีผมก็ไม่เป็นไร ผมทนอย่างนั้นนะ4 เดือนไม่ไหวเลยคือถ่ายวันหนึ่ง40-50
ครับ
ครั้งแทบไม่ได้นอนเลยคุยอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ถึง10 นาทีผมต้องเข้าห้องน้ำ
คือทางเดินของลำไส้มันสั้น
มันสั้นใช่ครับ
นะครับเวลาทานปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับออกทางก้นเลย ทานปุ๊บออกปั๊บนะครับ
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละแต่มันไม่ออกเยอะนะมันออกทีละนิดทีละนิดเราก็รำคาญ
ครับ อืม
ต้องใส่แพมเพิร์สก้นก็เปื่อย
ครับ
ทนมา4 เดือนยอมแพ้
ครับ
<laughs> ยอมแพ้มันเลยขอคุณหมอเนี่ยคือ เปิดหน้าท้องใหม่
อืม
เปิดทวารที่หน้าท้องใหม่ ก็ยกคราวนี้ก็เป็นลำไส้เล็กละ
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะเป็นยกลำไส้เล็ก
อืม
ก็นานกว่าจะรู้อะว่ามันเป็นลำผ่าลงแต่ลำไส้ใหญ่ทำไมยกลำไส้เล็ก
ครับ
ของเสียมันก็ ออกมา เยอะพอสมควรนะแต่ไม่มากนะครับเพราะว่า
ครับ
ไปปรับเรื่องการกินอาหาร
ครับ
นะฮะกินอาหารที่มีกากใยนะครับ
อืม
กินน้อยๆบ่อยๆนะครับ ไปสังเกตว่ากินอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมนะ ก็ได้ของผมนะคือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ผมจะได้พวกขนมปังโฮลวีตนะฮะ แล้วก็ มันเผือกเงี้ย
ครับ
มันช่วยได้จริงๆนะ
อืม
สำหรับตัวผมนะอุจจาระมันก็ออกมาน้อยลงนะบางทีก็วันหนึ่งก็
ครับ
ช่วงเช้าทีหนึ่งตื่นมาทีหนึ่งเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โอเคเลยถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะก็ ชีวิตดีแต่ เรายังแต่งตัวดีอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันก็แต่งตัวไม่ได้เพราะว่าพอย้ายทวารไปปั๊บ
ครับ อุปกรณ์มัน
มัน
มีอุปสรรค
ไม่รู้สึก
กับการแต่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือตำแหน่งของทวารผมเนี่ย มันไปอยู่ตำแหน่งแนวเข็มขัดพอดีเลย
อืม
นะมันอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะเพราะมันย้ายบ่อยฮะ
อืม
ไอ้ของเดิมที่มันย้ายเนี่ยก็เป็นร่องเป็นหลุมฮะ
อืม
เวลาถ้าจะอยู่ตำแหน่งเดิมมันจะปิดแป้นไม่อยู่มันจะรั่วง่ายฮะ
อืม
ต้องไปหาที่ใหม่ฮะ
อยากให้ แนะนำหน่อยว่า เราสู้กับโรคมะเร็งเนี่ยได้ยังไงเห็นบอกว่าเป็นระยะที่3
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ซึ่งมะเร็งมี4ระยะระยะที่ 3นี่ต้องค่อนข้างร้ายแรงพอสมควรแต่ว่าสู้จนหายอะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีกำลังใจหรือยังไงถึงสู้ได้ครับ
กำลังใจจริงๆก็คือมาจากครอบครัวนะครับ
ครอบครัวครับ
ครับครอบครัวนี่สำคัญมากที่สุดเลยพอตอนที่เราเป็นนี่นะก็โอ้ย ทั้งพี่ทั้งน้อง พ่อแม่
ครับ
พ่อเสียแล้วนะ
ครับ
ก็มาให้กำลังใจตลอดเลย
ครับ
เราก็จะสู้กับมันโดยที่ว่าหนึ่งนะฮะ
ครับ
ทำใจยอมรับว่าเราต้องมีกับมันนะฮะแล้วก็ต้องประสานกับหมอคือให้ความร่วมมือกับหมอ
ครับ ครับ
หมอจะผ่าตัดก็ยอมผ่าตัดนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เราไม่ยอมตายพูดง่ายๆนะฮะ
ไม่ยอมตาย
ไม่ยอมตายเพราะว่าถ้าตายไปปัญหาครอบครัวเดือดร้อนแน่ๆอันนี้เป็นประเด็นเลยนะที่ว่าเราต้องอยู่สู้กับมันนะสู้กับมันนะครับ
ครับ ผ่าตัด5ครั้ง
ครับ
รักษามะเร็งบวกกับให้คีโมกับฉายแสงเนี่ยจนครบนะครับซึ่งก็ผ่านมาหมดแล้ว
ใช้แสงครับ พามาหมดแล้ว
มาสู่กระบวนการที่เราจะปรับเปลี่ยนชีวิตยังไง
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ
ว่าจะอยู่กับมันยังไงให้มันได้นะฮะแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็คิดประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมาตัวแรกก็คือผ้า
ครับ
support belt
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะใช้สำหรับ ป้องกันการหลุดร่วงของแป้นถุง
ครับและในมือผมเนี่ยก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คุณสมบัติได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเองกับมือ
ครับ
นะครับเพื่อ ปรับใช้กับ สรีระใหม่ของคุณสมบัติที่ผ่านการผ่าตัดลำไส้มานะครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าอันไหนเนี่ยมันใช้ยังไงคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ
ครับแล้วมันก็จะมีถุงรองรับแบบนี้นะครับ
อันนี้คือ
ถุงรองรับของเสียครับ
ตัวเก็บ อุจจาระนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยมันก็มีขายตามท้องตลาด
ครับ
นะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยคือคุณสมบัติประดิษฐ์ต่อเติม
ตัวนี้เปรียบเสมือนมือที่3นะมันจะกุมหน้าท้องเราตลอดเวลา
ไม่ให้ลำไส้เราแบบหลุดออกมาใช่ไหมฮะ
ไม่ให้เกิดไส้เลื่อนนะครับที่ว่าปัญหาที่ว่าคนที่มีแรงเบ่งทั้งช่องท้องบางทีมันลำไส้มันจะเคลื่อน
โอเค ครับ
ออกมา รอบๆอยู่หน้าท้องนะฮะทำให้เป็นก้อนแล้วก็เวลาติดแป้นถุงมันก็ลำบาก ต่อไปมันก็จะเกิดถ้าออกมาเยอะมันจะมีการพับของลำไส้
ครับ
ช่วงนั้นนะลำไส้อุดตันหรืออากาศเป็นเนื้อตายนะฮะตอนนี้มันจะติดเชื้ออันตรายได้นะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้มันก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็กิจกรรมพวกแบบ ออกกำลังกายว่ายน้ำอะไรนี้ได้หมดเลยครับไอตัวนี้นะครับเป็นโล่ที่ป้องกันตัวทวารเทียมนะฮะ
แข็งมาก
ตัวนี้จะป้องกันได้ครับอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับ
ผมจะป้องกันได้เวลาเรา
ไปกระแทกโดนกับอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวทวารเนี่ยมันจะเหมือนกับเยื่อบุในปากมันบางมากเป็นการตัวป้องกันการกระแทกการบาดเจ็บของตัวทวารนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณสมบัติมากๆนะครับที่นอกจากมาแชร์เรื่องราว ให้กำลังใจส่งต่อกำลังใจแล้วเนี่ยยังมาเล่าถึงสิ่งประดิษฐ์นะครับซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์กับคุณสมบัติเองแล้วเนี่ย ยังมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นโรคมะเร็งเหมือนกันเห็นบอกว่าได้มีโอกาสไป ส่งต่อความรู้สิ่งประดิษฐ์เนี่ยให้กับคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยจำนวนมากใช่ไหมครับ
ก็ของเรานี้ก็มีโครงการนะเขาเรียกออสเบสสัญจร นะครับก็คือเราก็จะไปสัญจรตามโรงพยาบาลต่างๆที่ว่ามีคนไข้กลุ่มนี้เยอะๆ
ครับ
นะครับก็เหมือนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ถ้าใครที่ว่าโรงพยาบาลไหนนะถ้ามีชมรมนะก็ ไปเข้าซะ เพราะว่าจะทำให้คุณภาพตัวเองดีขึ้นครับ
ได้ครับ สุดท้ายก่อนจบอยากให้คุณสมบัติฝากเพจ ที่บอกว่าเป็นช่องทางในการติดต่อกับเพื่อนที่เป็นโรคเดียวกันและให้ความรู้กับทุกคนเลยครับ
ครับ เพจของผมนะฮะบ้านทวารใหม่ทวารเทียมนะครับ
บ้านทวารใหม่ทวารเทียม
ครับผมเข้าไป
ครับ
search เลยนะครับว่าบ้านทวารใหม่ทวารเทียมคนไข้ที่เป็นโรคเดียวกันนะ
ครับ
คุยกันนะจะโอเคเลยครับกำลังใจเขาจะดีขึ้นบางคนที่ว่า
ได้ครับ
ไม่อยากผ่าตัด นะฮะจะหนีหลีกหนีเนี่ยก็ กลับมาผ่าตัด
ครับสำหรับโครงการ9 ยาใจมะเร็งแล้วไงยังไม่จบนะครับ สำหรับเทปต่อไปก็กลับมาชมกันจะมีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาเล่าตีแผ่ประสบการณ์ชีวิตการต่อสู้ กับโรคมะเร็งจนหายและส่งต่อกำลังใจกันโปรดติดตามชมกันนะครับ9 ยาใจมะเร็งแล้วไง
หลายครั้งที่เราไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ คิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นภาระ ของครอบครัว กำลังใจเป็นส่วนประกอบสำคัญในการมีลมหายใจต่อไป เริ่มมองคนอื่นนอกจากตัวเรา คือมองเห็นน้ำตาของเขาเห็นความปรารถนาดีของเขาทำให้เรามีกำลังใจที่จะสู้ต่อ ตัวเราเนี่ย ไม่ได้มีชีวิตแค่คนเดียว คือเราเป็นทุกอย่างของใครบางคนเสมอ
อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Meetdoc ของเรานะคะ